เราได้ความรู้เราก็ภูมิใจที่เรามีความรู้ที่จะช่วยคนนู้นคนนี้ได้ ได้ช่วยเหลือเราก็มีความสุขค่ะ
เพชรหัววังวันนี้ขอเสนอตอน นักกู้ชีพกู้ภัย บก น้ำทะเล เทคโนโลยีสุขภาพเพื่อชีวิต อ้าวป้ารับวันนี้มีคำถามมาถาม
ค่ะ
ป้าชื่ออะไร
ป้าชื่อนางนิพามากตามเครือค่ะอายุ 62 เป็นอสม.มา3 ปีแล้วแต่ก็เหมือนเป็นมาแล้ว10 ปีค่ะ
ทำไมอะป้า
ทำทุกอย่างอะค่ะอยากช่วยทุกอย่างเพราะเป็นจิตอาสาใช่ไหมคะใครให้ไปทำอะไรก็ไปดูคนไข้ติดเตียง ช่วยเหลือคนไข้
และเกี่ยวกับการกู้ชีพล่ะป้า
กู้ชีพก็ถ้าไปเจอนี่ก็ต้องช่วยค่ะ
มาเป็นอสม.สนุกไหมฮะ
ก็สนุกค่ะ ชอบอยากช่วยเหลือคนไข้ค่ะ
และที่ป้ามาเป็นอสม.ที่บ้านเขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแม่ไม่มีที่ว่าเด็กๆแล้วค่ะอยู่2 คนลูกกับแม่ค่ะ เพราะว่าไม่มีที่ว่ามีห่วงอะไรแล้วก็คือไปได้ทุกที่ค่ะ
แล้วกู้ชีพกู้ภัยใครอบรมให้ป้า
อาจารย์ราชภัฏค่ะ
ถ้าหัวใจไม่บีบตัวไม่ทำงานเลย มันก็ไม่มีเลือดไปที่สมอง ขาดออกซิเจน
แล้วได้ความรู้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
และถ้าตอนนี้ป้าไปเจอเหตุการณ์จริงอะป้าทำได้ไหม
ทำได้แล้วค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ <laughs> มั่นใจค่ะตอนนี้
ป้าตอนเวลากู้ชีพกู้ภัยต้องระวังอะไรมั่ง
ตอนที่ ก่อนจะเข้าไปช่วยเหลือเราต้องระวังดูแลตัวเองก่อนว่าตรงนั้น มีอะไรไหมที่มีงู มีไฟไหมอะไรไหมถ้าเห็นเราเห็นว่าปลอดภัยแล้วเราถึงเข้าไปช่วยค่ะ
และการ CPR ที่ถูกต้องต้องทำยังไงอ่ะ
พยายามกดให้อยู่ตรงกลางอย่าเอาดันไปข้างนู้นขยับมาข้างนี้ต้องให้พยายามอยู่ตรงกลางค่ะ
CPR ใช้เทคนิคอะไรในการจับจังหวะอ่ะ
มีเทคนิคนับก็ค่ะ1และ2นะคะ
แล้วและอ่ะไปแทนอะไรอ่ะ
ไปแทนคำสองคำที่ว่า11 12อะไรเงี้ย และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10
และการอบรมกู้ชีพกู้ภัยมีประโยชน์อะไรบ้าง
ใครที่เป็นแล้วก็จะได้บอกต่อลูกหลานแบบว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะถ้าเจอ อุบัติเหตุทางน้ำที่ว่าคนตกน้ำมาอะไรเงี้ยก็จะได้ทำได้ค่ะคนอื่นๆก็จะได้บอกต่อกันไปได้ค่ะว่าทำวิธีอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ก็ยังมีโอกาสฟื้นค่ะ ฟื้นแล้วเราก็แนะนำให้ไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ถ้าเกิดรถยังไม่มานี่บางทีก็จะช่วยโทรให้เองเลย
โทรเบอร์อะไรอ่ะ
1669ค่ะ
และช่วงรอรถพยาบาลน่ะ
ต้องทำปั๊ม CPR ก่อนค่ะทำจนฝ่ารถจะมาค่ะทำครั้งละ30 30ถ้ายังไม่ฟื้นก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
ที่ป้าทำทุกวันนี้ป้ามีความสุขและชอบใช่ไหม
ทำแล้วมันมีความสุขสบายใจดีใจอย่างหนึ่งที่ว่าได้ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
การอบรมมันมีข้อดียังไงป้า
ได้ความรู้ที่ว่าเราเดี๋ยวเราเวลาถ้าเกิดเจอ อุบัติเหตุที่ไหนที่ว่าเราต้องช่วยทางน้ำอย่างเงี้ยในเวลาคนจมน้ำเนี่ยเราก็จะได้ช่วยเขาได้ทันและถูกวิธีด้วยค่ะเขาจะไม่ได้รับอันตรายแบบซี่โครงหักอะไรเงี้ยค่ะถ้าได้รับการอบรมมันเราก็จะทำถูกวิธีเราได้ความรู้เราก็ภูมิใจที่เรามีความรู้ที่จะช่วยคนนู้นคนนี้ได้ได้ช่วยเหลือเราก็มีความสุขค่ะ
แล้วป้าคิดว่าจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
ทำจนจะทำไม่ไหวค่ะ
และทุกวันนี้ป้ามีความสุขไหม
มีความสุขที่ได้ช่วยชีวิตมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ถ้ารุ่นเดียวกันเนี่ยจีบไปแล้วเนี่ยนางฟ้าชัดๆ
แล้วก็จะช่วยแล้วนะคะเอาตรงจุดหน้าอกตรงนี้นะคะ1และ2และ2และ3และ4และ5และ6และ7และ8และ9และ10